สวัสดีครับผมวันนี้จอมแจมเลิกงานมาก็ชวนผมจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวนะครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปแคมป์เลยนะครับผมก็แคมป์กันหน้าบ้านเลยก็ได้ครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับผมก็จะใช้เนื้อหมูสันนอกนะครับมีสับปะรดแล้วก็พริกหยวกมะเขือเทศนะครับผมแล้วอีกเมนูผมจะทำซี่โครงหมูย่างซอสบาร์บีคิวนะครับการหมักก็ตามใจชอบเลยนะครับและที่ผมสะพายอยู่ไม่ใช่กระเป๋าแฟชั่นใดๆเลยนะครับสิ่งนี้คือเตาแคมปิ้งแบบพกพาของผมนี่เองครับผมเห็นจอมแจมบอกว่าอยากกินบาร์บีคิวผมก็จัดมาใหม่เลยครับจากร้านที่ผมขึ้นให้ในหน้าจอตอนนี้เลยนะครับการติดไฟผมก็จะใส่ถ่านไปในเตาของเราเลยนะครับแล้วตามด้วยทิชชู่จุ่มน้ำมันพืชนะครับระหว่างที่เรารอไฟของเราติดนะครับเราก็มาเสียบบาร์บีคิวของเราเลยนะครับผมการเสียบก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับสะดวกแบบนี้ผมก็จะเสียบแบบนี้นะครับแล้วไฟของเราก็ได้ที่พอดีครับผมหน้าตาก่อนย่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ได้เวลามาย่างบาร์บีคิวกันครับผมหลังจากที่เราย่างไปได้สักพักนะครับเราก็จะเพิ่มความอร่อยด้วยซอสบาร์บีคิวครับผมแล้วก็ย่างซี่โครงบาร์บีคิวของเราเลยนะครับย่างต่อไปอีกสักพักนะครับผมก็จะถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะครับผมบาร์บีคิวของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับก่อนจะถึงคิวของจอมแจมผมก็ขอ QC ก่อนนะครับและนี่คือหน้าตาของคนอยากกินบาร์บีคิวนะครับจะถูกใจหรือเปล่าไปฟังเสียงกันครับ
อืม อร่อยมาก
เตาแคมปิ้งแบบพกพาผมแปะไว้ที่หน้าโปรไฟล์หมวดอุปกรณ์แคมปิ้งหรือที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ